มื้อนี้คุณยายคิดอยากแจ่วปลาร้ากับผักกาด เพิ่นไปเห็นผักกาดเจ้าของปลูกไว้งามพี่น้อง ก็เลยเกิดเมนูขึ้นตั๊ว เอาผักกับแจ่วมาให้แม่กินแหน่ จัดไปเลยค่ะ แจ่วปลาร้า บ่ยากจักเม็ด ม้วนผัก <laughs> คำใหญ่ๆ จ้ำแจ่ว อันนี้ปิ้งหมูค่ะ ปิ้งหมู ปิ้งให้นุ่มๆ คุณยายกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มีเสียงแทรกซ้อนก็คือเสียงเพิ่นกำลังก่อสร้างนะคะ พี่น้องคะ ต้องขออภัยพี่น้องที่มีเสียงก่อสร้างอยู่ข้างๆ หมูก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ น้อยๆ ให้ ยำได้อยู่บ่ส่ำนี่ ผักกาดขาว คุณยายปลูกเองในสวน แซ่บปะ
แซ่บ ผักกาดหวาน
ผักกาดมันสิกรอบ คุณยายเลยกินได้ แซ่บบ่หมู หมักแซ่บบ่ นัวบ่
นัวอยู่ นี่ว่าผักกาดกับแจ่วเขาหมอง เข้ากันมับเลย
เข้ากันมับเลยว่าซั่น ได้อีกปั้นหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง แกะให้
มันจั่งซี้มันหวานแล้วนี่
อันลำมัน ก้านมันแซ่บกว่าบ่ ก้านมันแซ่บกว่าใบ คุณยายบอกว่าจั่งซั้น ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ